ด้วยนะครับ
เห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไหร่จ้าเห็นกันละไม่นานเท่าไหร่เกิดสอนรักปากสวงในหัวใจของพี่ดูสิเป็นน้ำอ้าวตึกตักตึกตักตึกตักตักทำไม่ใจระบายก็บนเหมือนคนละตัวสุราม
องมองมองสายตาแลจ้องละมองภาษาเห็นกันทุกเมื่อและไม่เบื่อคำว่าเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไหร่จ้าเห็นกันละไม่นานเท่าไหร่เกิดสอนรักปักสวงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดัง ตักตักตักทำพี่ชายละก็ไหวก็บนเหมือนคนละตัว
มาไอ้เจโน่ของจอกเจ้าเด้อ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 เป็นอย่างเด้อพี่มากินกันทางไหนบอกแก้งานนักแก่แนวนี้แต่ใจพอลองเกิดพอทำไรความเดือดเข้าความเข้มเจ้ากินจอกจะเต้นกับเป็นก็อยากจะไปแต่งน้
รักจริงหวังแต่งน้องสาวไม่ห่วงหรอกเจ้าให้เราให้รอปากจากใจจะมีทั้งเหมือนน้ำจิ้มอยู่บนไม่บอนตะวันวันเห็นดนตรีหากน้องนารีเป็นในก่อน ทิ้งหัวของใจไปก่อนรักกับงานนอนและต้องนอนปวดใจ
ไปได้นอนในคนละจองเจ้าก่อน
ใครเข้ามาแล้วแชร์เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วแชร์เลยนะครับ
ผมสาวเจ้าไปโดนใจยองตองผมสาวเจ้าไปโดนใจยองตองใจของเราไอ้นี่ต้องสักทีผู้แบบนี้มันเป็นที่ทำลายยังไม่สนผู้ใบที่ใจน้องตุ้มลูกน้ำน้ำตาเลยน้องอีลูกลูกกองมีท้องมีใสพี่เองมาทุกเอาแต่สนุกไม่ได้ทุกหัวใจอยากเตือนไรเกียรติก็ทำเปรียบเตือนไรเกียรติก็ทำยิ่งทุกข์ก็ทำรวดเร็วเกินไป
ไปหาพ่อแม่เขาผู้แก่ละเกียดอกเสียใจอับอายและขายหน้าคนเขานินทาเจ้าหน้าไว้ไหนพี่เองก็ได้แต่เห็นใจพี่เองก็ได้แต่เห็นใจน้องมองข้ามไปเรื่องประเพณี
ที่เป็นแนวนี้คุณสติคนไม่พิกาทักไปเขาก็ให้เบิ่งหน้ากินปลาให้ลำเพียงเอียงมันไปก็ได้หอมเพียงมันไปก็ได้หอมสักสำคัญในเกียงของเซินปีกาไว้เบิร์สิเดินกุม สิเดิน กุม
พิเศษให้กับอีพ่ออีแม่หนาเวทีสุขคน พระเอกนนท์ชัยนาทนนท์ซิ่งพระที่ขอความสุขพี่น้องครับ ลุงหา โมจึงโม มาก่อนว่าเจ้ามีผัว ฝากจิตฝากใจ หักจนเมามัวไม่อยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวและเบิ่งมุมใด ก็สวยลา วันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเหมือนแจ่มจันทร์สงสารน้ำมาขอบคุณแม่บัวครับอยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเขามันสัวย่านถือลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเห็นตัวคือเอาไว้ บอกก บอกได้แต่เกี่ยมค้างเอาไว้ภายในกฎหมายวางออกบอกมีข้อใดเป็นผู้ข้ามใจบ่ผิดดอกหน้า
หลีกทางรถเกี่ยวเลยเด้อ
หลงหักเมียเขา คันเมากะยานคนได้ยิน จำต้องกืนกินกอดความเหงา บัดยามขึ้นพอ ขึ้นไว้ในใจยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปก่อ ได้แต่ขึ้นซื่อๆนั้นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา การอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้าเห็นต่างน้องเป็นแม่ห่างอายกาสิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีหับเอาแม้เจ้าเคยมีผัว ขอบคุณมะขามหวานจากแม่น้องโบเด้อ หลงหักเมียเขา คันเมากะยานคนได้ยิน จำต้องกืนกินกอดความเหงา บัดยามขึ้นหอ ขึ้นไว้ในใจยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปปอ ได้แต่ขึ้นซื่อๆนั้นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาที่การอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเห็นต่างน้องเป็นแม่ห่างอายกาสิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีหับเอาแม้เจ้าเคยมีผัว
ขอบคุณคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ลูกหลานของครอบครัวของพ่อสังช่างปูดนะครับขอบคุณพี่น้องเจ้าเพชรบูรณ์นะครับพี่น้องครับลาที่บริเวณแรกตอนโอกาสหน้าสิกลับมาหาพี่น้องใหม่เมื่อแรกพ่อเมื่อพระลาพ่อกับที่วิเชียรบุรีเด้อ
ขึ้นหอดหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์นะเด้อพี่น้อง ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อน ลาก่อนลา ก่อน บ่นานรอกบังอ่อน อายจังย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กาย ส่วนหัวใจยังอยู่หรอกนะ ขวัญใจ ของหนุ่มบ้านนา อย่าได้โศกาเลยนะ คน ดี ความมันสัญญาบ่ลืมหรอกนะบ่ลืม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 รถราที่แสนปลื้ม ยังอยู่ตรึงในดวงฤดีกลิ่นลางน้ำหอมเหมือนดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ ดีร้อยวันพันปี สิบ่ไล่ลืม หากคิดหอดอาย เดือนไหนให้น้องแหนมเบิ่ง แหนมเบิ่ง แหนมเบิ่ง เดือนอีเกิ่งอยู่ถึง ฟ้า12 ทาง อาย กะที่เฝ้า แหนมเบิ่งดาวดอกเด้อบ่ห่าง ดวงเดือนเสมือนดังนางสองเราต่าง ส่งใจหา กัน ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่ จักหน่อย คือทอดวงระเบียบเพียงน้อยให้นานนานหน่อย ในเด้อจอมควัน อย่าฟ้าเปลี่ยนใจ จ้างวงใหม่ละหนีไปจากกัน คงอีกไม่นานหรอกจอมขวัญวงระเบียบสิมา ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่ จักหน่อย คือทอดวงระเบียบเพียงน้อยให้นานนานหน่อย ในเด้อจอมควัน อย่าฟ้าเปลี่ยนใจ จ้างวงใหม่ละหนีไปจากกัน คงอีกไม่นานหรอกจอมขวัญวงระเบียบสิมา ครับสำหรับมือนี้ ขอไปนำความขอบคุณจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์ ขออวยพรให้พ่อพี่น้องแฟนเพลง แนหมอลำ คณะเจ้าภาพ ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกไม้ทุกไม้ทุกหน่วย จงโชคดีและโชคดีโอกาสหน้าพบกันไหมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับโชคดีทุกคนครับ
ครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ตื่นขึ้นมา ด้วยกันตอนเช้านะครับ ครับมาแรงไปต่อได้อพี่น้องเด้อมาแรงไปต่อครับมาแรงไปต่อที่ วัดประชานิมิตรนะครับ วัดประชานิมิตรนะครับวิเชียรบุรี เงินดอลลาร์ตัวนี้
เฮ้ย เพื่อนไปโบ้ไม่พ่อ
ฮะ
จุดเริ่มต้นของ
เด้
ต่อไปเร็วๆต่อไปนอน เดี๋ยวบอกนะที่ว่าเขาไม่ได้นอน
เอาคนลงไปเขาน้ำนะลูก
ได้พ่อ
เอาคนลงไปเขาน้ำนะ
โอ้เขาจะไปเสียบอาหารเขาไม่หน่อย
ฮะ
เขาจะไปเสียบเหรียญอาหารไหม
ซุ่มข้างล่างอ่ะ
เมียนซุ้มหนาเวทีนะครับ
เขาเอาเมื่อน้ำจีบัน
เพราะผมก็ได้บอกว่าเอาคนมาด้วยหน่อยเพราะคนไม่แป้ง
ดับไฟแล้ว ครับปานอัพเข้ามานะครับ นี่ตัวแทนของหมู่บ้าน ตอนนี้กำลังเก็บภาพมาลัยอยู่นะครับเก็บภาพมาลัยส่งเข้าบ้านอยู่ ครับหลังจากเช้านี้พ่อก็จะ แม่กับลูกพ่อไม่ได้ไปด้วยนะครับแม่กับลูกก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับเจอกันนะครับพี่น้องนะครับอย่าลืมไปกำลังใจลูกเด้อไปหาแม่ไปหาลูกอยู่เส้นทางเวิร์เด้อพี่น้องเด้อ ครับ บ่าย 2ลูกเข้าไปซ้อมเสร็จแล้วก็ พักผ่อนเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตัว แต่งหน้าแต่งตัว แล้วก็ขึ้นโชว์ประมาณ6 โมงกว่า6 โมงตรงนี่คือ6 โมงแลงนะครับ6 โมงตรงนี่คือ เปิดงานครับเปิดงานการแถลงข่าว สวัสดีครับสวัสดี เคยไม่เจอแม่เลยใช่ไหม
ไม่เจอแม่เลยไม่เป็นไรค่ะ
ข่าว
เดี๋ยว31เจอกัน
ที่อะไรนะ
31ค่ะ
31
กลาง
อ๋อ ตอนนี้เก็บภาพเดียวก่อน <laughs> เจอกันใหม่ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ฝากคิดถึงแม่รักด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
ยายทำกับพ่อให้หนูหน่อย
ครับขอบครับจะเจอกันใหม่ ครับเจอกันใหม่ <laughs>
หนาวนะคะ
หนาวก็พอดีพอดีไม่ถึงกับหนาวมากพอดี
2 วันนี้แล้วค่ะ
ครับให้เย็นหน่อย <laughs> ครับตอนนี้ก็คือเก็บของนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะค่อยเดินทางพร้อมกันเดี๋ยวพ่อ จะขึ้นรถไปพร้อมกันพ่อก็จะขึ้นรถกับไปกับลูกก็จะไปลงวิเชียรนะครับ ค่อยไปลงวิเชียร เพื่อเข้าห้องพักพอดีมื้อนี้ support ที่พักโดย ลูกสาวนะครับ support ลูกสาวหาที่พักไปที่แรกว่าสิว่านี่ลูกสาวว่าให้หนูได้ดูแลหน่อยว่าซั่น ก็เลยได้จะไปพักอยู่แถวแถววัดนะพี่น้องแต่ว่าเสียแม่ก็ลูกของกรุงเทพ เดี๋ยวพ่อเก็บของแป๊บนึงพี่น้องก็เดี๋ยวเฝ้าหนีจากกันเด้อเดี๋ยวขึ้นรถจังเฮาจังนี่อีกเทียนึงเดี๋ยวพ่อเก็บสายไฟแป๊บนึง
วาสนาพี่มาก่อน มีมะขามหวานไหม ขอหน่อยมะขามหวาน
เป็นแบบใดกินแล้วแซ่บติ
ไปโรงพยาบาลแล้วครับ
ไปโอ้ยคนละอย่างดอก
อะไร
เก็บแล้ว
เขามาเรียกเขาเรียกข้างจังหน่อย หมู่เขามาเรียกเขาเรียกข้าง